ร่วมเติบโตไปกับเรา Easy and Simple Investor เพราะเราอยากให้เรื่องการลงทุนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แบบง่ายๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy and Simple Investor ครับสำหรับแผนในวันนี้ที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือแผนตราสารทุนไทยของกบข.นั่นเองนะครับคำว่าตราสารทุนไทยเนี่ยบางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร ผมขอใช้คำว่าหุ้นละกัน ทีนี้คงจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะครับ ในการพูดคุยในวันนี้ครับผมขอใช้คำว่าแผนหุ้นไทยละกันเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจเนาะสำหรับกบข.เนี่ยเริ่มเปิดมีแผนหุ้นไทยให้ข้าราชการลงทุนเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับแผนนี้ครับกบข.จะนำเงินลงทุนเนี่ยไปลงทุนในบริษัทใหญ่ๆครับในประเทศไทยซึ่งมีความมั่นคงในธุรกิจสูงแล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยกตัวอย่างเช่นบริษัทปตท.บริษัท ซี พี โอ ก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าโรงพยาบาลกรุงเทพหรือ บี ดี เอ็ม เอส อะไรพวกนี้ครับส่วนใหญ่ครับบริษัทที่กบข.เนี่ยจะนำไปลงทุนนะครับมักจะเป็นบริษัทที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบหรือคือกลุ่มห้าสิบ บริษัทที่มีขนาดใหญ่ของประเทศไทยนั่นเองไปกระจายลงทุนหลายๆบริษัทเลยครับสำหรับวันนี้ผมอาจจะอธิบายแบบคร่าวๆนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าเอ๊ะเราลงทุนในหุ้นเนี่ยเราลงทุนอย่างไรนะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการที่เราเนี่ยอยากจะเป็นหุ้นส่วนบริษัทหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของบริษัทที่เราไปลงทุนนั่นเองและเมื่อเราเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเนี่ยการที่เราจะได้ผลกำไรจากการลงทุนในหุ้นนะครับบริษัทนั้นจะต้องสามารถมีผลประกอบการทำกำไรได้ดีในอนาคตนั่นเองโดยตามสถิตินะครับการลงทุนในหุ้นโดยเฉลี่ยนะครับในระยะยาวจะอยู่ประมาณสัก เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ทีนี้เนี่ยก็มีโอกาสขาดทุนเหมือนกันนะครับบางปีเนี่ยเชื่อหรือไม่ครับว่าในแค่หนึ่งปีครับหุ้นเนี่ยสามารถขาดทุนได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียวก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นนะจึงเห็นได้ว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันมีความผันผวนมากเลยนะครับแต่ทั้งนี้นะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ดีอย่างมากเลยถ้าเรามีความเข้าใจครับเพราะว่าผลตอบแทนที่จะได้รับจากการลงทุนในหุ้นส่วนใหญ่นะครับจะมีอยู่ในสองรูปแบบด้วยกันก็คือบริษัทจ่ายเงินปันผลออกมาให้เรานะครับแล้วก็ซื้อหุ้นถูกแล้วไปขายหุ้นแพงได้ส่วนต่างราคาของหุ้นนั่นเองแต่ทีนี้เรากลับมาพูดกันในลักษณะที่เราเป็นข้าราชการจะลงทุนในแผนหุ้นไทยในผ่านกบข.แล้วกันนะครับผมคิดว่าคนที่อยากจะลงทุนในแผนหุ้นไทยผ่านกบข.เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับน่าจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการลงทุนหุ้นมาในระดับหนึ่งเลยจะได้ไม่เกิดความตื่นตระหนกตกใจเวลาที่บางปีเนี่ยหุ้นไทยราคาไม่ดีหุ้นตกแล้วทำให้ผลตอบแทนของรายปีนั้นของเราเนี่ยติดลบแต่ถ้าเผื่อเรามีความเข้าใจเราจะอยู่กับมันได้ว่ามันติดลบเนื่องจากสาเหตุอะไรและเราควรจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการลงทุนหรือไม่อย่างที่สองนะครับคนที่อยากจะลงทุนในแผนหุ้นไทยเนี่ยผมคิดว่าจะต้องมีความเชื่อมั่นในประเทศไทยด้วยครับเพราะว่าบริษัทต่างๆเนี่ยที่ เราไปลงทุนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเสาหลักของประเทศนะครับ ถ้าเราคิดว่าประเทศไทยในอนาคตข้างหน้ายังสามารถจะเติบโตได้ในเชิงเศรษฐกิจ นั่นก็หมายถึงว่าบริษัทห้างร้านต่างๆในประเทศไทยที่เป็นเสาหลักเนี่ยสามารถทำผลประกอบการได้ดีในอนาคตนะครับ เราก็สามารถที่จะคาดหวังผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนหุ้นไทยในระยะยาวได้นะครับ และอย่างที่สามครับ ผมคิดว่าคนที่อยากจะลงทุนในแผนหุ้นไทยนี้นะครับ น่าจะต้องมีระยะเวลาก่อนเกษียณเนี่ยสัก สิบถึงสิบห้า ปีเป็นอย่างต่ำนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในสถิติที่เขาเคยศึกษากันมานะครับ เขาบอกว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ย หากเราสามารถถือได้ยาวถึงประมาณ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ก็มักจะไม่ขาดทุน อันนี้เป็นข้อมูลในเชิงสถิตินะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าถ้าคิดว่าจะลงทุนในหุ้นเนี่ย เราจะต้องมีระยะเวลาให้มันนะครับ เหมือนเราทำบริษัทบริษัทหนึ่งครับ มันจะมีไซเคิลของการขึ้นและลงในช่วงที่ธุรกิจดี แล้วก็มีช่วงที่ธุรกิจแย่ด้วย แต่ถ้าเผื่อเราสามารถอยู่กับมันเป็นเจ้าของถือได้ยาวๆเนี่ย ส่วนใหญ่ครับบริษัททุกบริษัทเนี่ยจะต้องแสวงหาผลกำไรอยู่แล้ว แล้วเมื่อกำไรมีมากขึ้นเนี่ยราคาหุ้นการเติบโตของหุ้นเนี่ยมันก็จะมากขึ้นตามไปด้วย ต้องขอบอกเลยนะครับว่าการอธิบายเรื่องหุ้นให้แบบเข้าใจได้แบบสั้นๆง่ายๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเหมือนกัน แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เริ่มมองเห็นเรื่องหุ้นไทยเนี่ยในภาพกว้างๆไว้ก่อนนะครับสำหรับแผนหุ้นไทยนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับข้าราชการได้ลงทุนกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ร่วมเติบโตไปกับเรา Easy and Simple Investor เพราะเราอยากให้เรื่องการลงทุนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แบบง่ายๆ